สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถสวยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมย์รีวิวและนำเสนอเป็นคันไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมาเสนอเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota New Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาพิเศษเลยค่ะ ใครที่ดูวิดีโอนี้นะคะ ให้ไปเลย เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ พร้อมระบบตัดไฟของ High Beam นะคะ ตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สวยงามกันเลยทีเดียว ส่วนกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมตกแต่งด้วยโตโยต้านะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวล้อจะเป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ดอกยางนะคะยังแน่นๆกันอยู่เลยใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตรงกระจกนะคะ กระจกมองข้างจะตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในรถกันนะคะ ภายในรถจะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาล เบาะฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ตัวปรับเลื่อนไฟฟ้า ส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมตัวเรือนไมล์ที่น้อยมากๆนะคะ เพียง แปดหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ส่วนระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์อัตโนมัตินั่นเอง มีระบบกันลื่นไถลนะคะ ตัวนี้ซึ่งความปลอดภัยรวบรวมอยู่ในตัวนี้แล้วนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารแถวที่สองนะคะ จะมีระบบแอร์ส่งต่อมานะคะ ก็คือแอร์ราวนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยว่าคนข้างหลังจะร้อนนะคะ ข้างหลังจะกว้างขวางแล้วก็นั่งได้ เป็นครอบครัวใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนฝาท้ายนะคะจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็คือกดมาจะใช้งานกันสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ากันเลยจริงๆนะคะ ภายในห้องโดยสารแถวที่สามข้างหลังนะคะ สามารถปรับเบาะ พับขึ้นด้านข้างนะคะ สามารถวางของข้างหลังได้ เยอะเลยนะคะ เหมาะแก่การเดินทางไกลมากๆนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ เรากดตรงนี้ก็จะ ปิดอัตโนมัตินะคะ ซึ่งสะดวกสบายในการใช้งานมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะคะ หรือว่าติดต่อได้สายตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สาม สอง ห้า สาม เก้า นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ เอ็น เอ อาร์ เอ เค สอง สาม สอง ห้า นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ฝากไว้พิจารณาด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปดูตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงไหน ปุ๊บเดี๋ยวเข้าไปขึ้นไปตลาดปุ๊บเป็นที่หนึ่งสองสาม